ทุกคนทราบไหมครับ ว่าเหตุการณ์วันที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก หรือว่าวันมหาวิปโยค มีความเป็นมาอย่างไร จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ทำให้เกิดผู้บาดเจ็บ ผู้เสียชีวิต และผู้สูญหายเป็นจำนวนมาก จากการเรียกร้องรัฐธรรมนูญ และดำเนินไปสู่ความรุนแรงได้อย่างไร
บรรยากาศการเมืองในยุคนั้นอยู่ภายใต้การปกครองแบบเผด็จการเป็นสิบปี จะมีการเลือกตั้งเป็นช่วงสั้นๆในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยจอมพลถนอมกิตติขจร นายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้ง จากนั้นได้ตัดสินใจตัดปัญหาตัวเองขึ้นสู่อำนาจเบ็ดเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ อีกครั้ง การเลือกตั้งที่เกิดขึ้นทำให้เกิดข้อกังหา แต่การทำรัฐประหารทำให้ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งหายวับไปกับตาทำให้เกิดการต่อต้านจอมพลถนอมทั้งในหมู่ประชาชนในหมู่ข้าราชการ กระแสข่าวนี้ถูกโหมตั้งแต่ข่าวเฮลิคอปเตอร์ตกหลังกลับจากทุ่งใหญ่นเรศวรซากสัตว์ที่พบก่อให้เกิดเป็นชนวนทำให้คนเกิดความโกรธแค้นต่ออภิสิทธิ์ของชนชั้นนำในยุคนั้น โดยเฉพาะพลเอกณรงค์กิติขจร บุตรชายของจอมพลถนอมซึ่งปรากฏตัวในคลิปล่าสัตว์ป่าในครั้งนั้น
วันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก กลุ่มนักศึกษานำโดยธีรยุทธบุญมี แถลงข่าวให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ วันต่อมานักศึกษาก็เริ่มเดินหน้าแจกใบปลิวอัญเชิญหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ใจความในข้อความกล่าวว่า กษัตริย์สละอำนาจให้แก่ราษฎร แต่ไม่ได้มอบอำนาจให้แก่คณะใดคณะหนึ่ง ได้มีการเดินแจกใบปลิวไปตามจุดต่างๆของกรุงเทพมหานคร ก่อนคณะผู้เรียกร้องจะโดนจับกุม ภายหลังได้มีการจับตัวสสนครพนม ที่เชื่อว่ามีการอยู่เบื้องหลังนักศึกษา
เหตุการณ์นี้ทำให้นักศึกษากลุ่มอื่นๆ เช่น นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และมหาวิทยาลัยอื่นๆ ออกมารวมตัวเรียกร้อง ให้ปล่อยตัวทั้ง สิบสาม คน ก่อนที่ศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย จะเข้ามาเป็นตัวกลางหลัก นักเรียนและนักศึกษามีความพยายามจะชักธงดำขึ้นสู่เสา และสามารถชักธงดำขึ้นสู่กลางเสาได้วันที่ สิบสี่ ตุลาคม โดยเป็นการชักธงขึ้นสู่เหนือยอดโดม ช่วงนั้นเป็นช่วงสอบ กุญแจห้องสอบถูกปิดตาย เป็นการงดสอบไปโดยปริยาย นี่จึงเป็นเหตุทำให้เกิดการชุมนุมที่ม.ธรรมศาสตร์ ยืดเยื้ออยู่หลายวัน ทำให้นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอื่นๆ งดสอบและตามมาสมทบ
ให้อำนาจผู้นำคณะรัฐประหารแทรกแซงอำนาจตุลาการได้ โดยใช้โดยคล้ายกับมาตรา สี่สิบสี่ จอมพลถนอมได้ให้สัมภาษณ์อีกว่าพบหลักฐานฝักใฝ่ลัทธิคอมมิวนิสต์ จึงตั้งข้อหาคอมมิวนิสต์เพิ่มอีกหนึ่งกระทง นักศึกษาได้ปักหลักอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จนถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคม และหลังจากนั้นประกาศยื่นคำขาดให้ปล่อยตัวผู้เรียกร้องรัฐธรรมนูญ เช่นนั้นจะใช้มาตรการเด็ดขาด รัฐบาลในตอนนั้นอนุญาตให้มีการประกันตัว แต่ทั้ง สิบสาม คนปฏิเสธ เนื่องจากไม่รู้จักนายประกัน
เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ได้มีการร้องเพลงชาติและเทิดทูนต่อที่ชุมนุม เทิดทูนว่าชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญ ต่อมาได้มีการเคลื่อนย้ายขบวนไปยังถนนราชดำเนิน จึงทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นตำนาน เพราะว่ามีผู้คนจำนวนมากได้เข้าร่วมเหตุการณ์ครั้งนี้ มีการคำนวณคนในพื้นที่บนถนนได้ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน คนนั่นเอง ต่อมาเหล่าชุมนุมได้มีการเคลื่อนย้ายไปยังพระบรมรูปทรงม้า ปีสถานการณ์ที่ดุดันมาก จึงทำให้ได้เห็นชัดว่าสถานการณ์ตอนเย็นช่วงนั้นกับสถานการณ์ช่วงเย็นช่วงนี้ต่างกันสิ้นเชิง ช่วงเย็นช่วงนั้นมีการติดต่อสื่อสารยากลำบากที่สุด และในทันใดนั้นในเวลา ยี่สิบ นาฬิกาได้มีเสียงวิทยุดังขึ้นว่าจะยอมใช้ข้อเสนอปล่อยตัวนักศึกษาออกมา และจะมีการใช้รูปแบบรัฐธรรมนูญแบบใหม่ขึ้นมา
แต่เสกสรร ประเสริฐกุล ผู้นำขบวน ไม่สามารถติดต่อกับตัวแทน สนท ได้ จึงไม่ไว้วางใจ และรอฟังผลการเจรจาจากตัวแทนต่อไป เข้าเช้ามืด สิบสี่ ตุลาคม แกนนำทั้งหลายจึงติดต่อกันได้ และประกาศยุติการชุมนุมเป็นที่สิ้นสุด หลังจากการยุติการชุมนุมได้ไม่นาน เสียงระเบิดลูกเล็กก็ดังขึ้น พลตำรวจเอกวสิษฐ์ เดชกุญชร นายตำรวจในราชสำนักในขณะนั้น มีการบันทึกไว้ว่านักศึกษาอาชีวะคนหนึ่งพกระเบิดขวดไว้ในกระเป๋าและระเบิดโดยอุบัติเหตุ จึงทำให้เกิดการปะทะขึ้น บ้างก็ว่าเป็นการสื่อสารผิดพลาด ทำให้ตำรวจสกัดไม่ให้ผู้ชุมนุมออกนอกพื้นที่จนเกิดเหตุการณ์ปะทะขึ้น
ขณะที่หลากหลายทฤษฎีเชื่อว่ามีการสั่งการ เนื่องจากขั้วการเมืองชนชั้นนำในขณะนั้นเกิดความขัดแย้ง คำถามที่ว่าเหตุปะทะในครั้งนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร มีทฤษฎีอย่างไร จึงเป็นเรื่องถกเถียงกันในวงวิชาการ หากเหตุระเบิดในครั้งนั้นบานปลายอย่างรวดเร็ว ช่วงเย็นของวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงมีพระราชดำรัสทางโทรทัศน์และวิทยุให้ระงับเหตุความรุนแรง และทรงแต่งตั้งศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ ซึ่งเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นนายกรัฐมนตรีแทน
แต่เรื่องยังไม่จบเที่ยงคืนของวันนั้น จอมพลถนอมกิติขจร อดีตนายกรัฐมนตรี และยังดำรงตำแหน่งในผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้ออกมาแถลงการณ์ขอให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดความสามารถ การประหัตประหารอย่างรุนแรง ได้ดำเนินต่อไปจนกระทั่งวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยสิบหก ภาพการเมืองแสดงถึงความขัดแย้งของกลุ่มกองทัพ และชนชั้นนำ นำโดย พลเอกกฤษศรีวรา ผู้บัญชาการทหารบก ถอนตัวออกจากการสนับสนุนรัฐบาล คาดการณ์ว่านี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้จอมพลถนอม กิตติขจร และคนใกล้ชิดเดินทางออกจากประเทศไทย เหตุการณ์นองเลือด สิบสี่ ตุลา จบเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที
ที่สถานีวิทยุประกาศข่าวการลาออกของจอมพลถนอม คนใกล้ชิดแจ้งว่าเขาได้เดินทางออกจากประเทศไทยไปแล้ว ผ่านมาเกือบ ห้าสิบ ปี เหตุการณ์นี้ถูกจดจำต่างๆกันไป บ้างก็ว่าเป็นชัยชนะ บ้างก็ว่าเป็นการต่อสู้ที่ค้างคากันมา นำไปสู่การเกิดขึ้นของเหตุการณ์ หก ตุลาในเวลาต่อมา
แต่ที่แน่ๆเราได้เห็นถึงความพยายามของประชาชน ที่จะแทรกเข้ามา เป็นตัวแสดงสำคัญของการเมืองไทย และเป็นแรงบันดาลใจ ให้เกิดการเคลื่อนไหวอื่นๆในเวลาต่อมา ทุกคนคิดอย่างไรครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น